สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ยาพาชมนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคน ไปตามหาถ้ำกอลั่มค่ะ ซึ่งเราก็ได้ยินข่าวคราวของเจ้ากอลั่มเนี่ยมานานแล้วนะคะ เจ้ากอลั่มเนี่ยโด่งดังมากๆเลย เราก็เดินทางเข้ามาในป่าลึกนะ เพื่อที่จะมาตามหาถ้ำกอลั่มเราไปดูนะคะว่าเราจะเจอถ้ำกอลั่มไหม ลำธารสายนี้มีน้ำเย็นมาก ถ้าเราเดินมาเจอต้นเต่าร้าง หน่ออ่อนๆของเขาเนี่ยสามารถกินได้นะ ตัดต้นของมันเลยนะ หน่อของเต่าร้างเนี่ยก็จะมีรสชาติหวาน แล้วก็นุ่มเหมือนเห็ดเลยนะ ได้แล้วค่ะทุกคนดูสิ ขาวจั่วเลย หน่อของเต่าร้างเนี่ยมันก็จะมีรสชาติหวานคล้ายกับยอดมะพร้าว ประมาณนี้ค่ะ ก็เราก็เอาไป ทำแกงได้อะไรแกงเลียงก็ได้ กินสดก็ได้นะ เราเดินมาเจอต้นเต่าร้างที่มีต้นใหญ่มากแล้วก็มีลูกด้วยนะ ก็ ลูกของเต่าร้างเนี่ยคันได้นะทุกคนถ้าเราเห็นในป่าเนี่ยเราก็อย่าไปจับมันนะ ที่นี่ก็เป็นป่าดิบชื้นนะคะลักษณะเขาก็จะมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณแล้วก็ รู้สึกว่ามันจะมืดๆหน่อยนะมันจะไม่ สว่างเหมือนพวก ป่าเต็งรังนะคะทุกคน แล้วก็มีความ อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้เนี่ยเขียวขจี เราเดินมาเจอกับเถาวัลย์น้ำนะคะทุกคน มันมีอายุประมาณเป็น 10 ปีเลยนะคะ กว่าที่มันจะขึ้นได้ใหญ่ขนาดเนี้ย ในต้นมันอ่ะ ก็จะมีน้ำเอาไว้ดื่มได้เวลาที่เราไม่มีน้ำ เอ๊ นี่มีน้ำไหลออกมาแล้วนะ ไม่ใช่ มันฝาด มันขมด้วย <laughs> อันนี้ไม่ใช่เถาวัลย์น้ำนะคะทุกคน มันฝาด มันขม กินไม่ได้ ก็เราก็ลองชิมรสชาติดูนะ ก็ถ้ามันมีรสชาติฝาดฝาดขมขมแบบเนี้ย มันกินไม่ได้นะ แล้วก็น้ำมันอ่ะมันไม่ใสนะ ถ้าเป็นเถาวัลย์น้ำจริงๆอ่ะ น้ำมันจะใส แล้วก็รสชาติมันอ่ะจะจืด จืดสนิทเหมือนกับน้ำเปล่าเลยนะ อันนี้ไม่ใช่นะคะทุกคน ก็ไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาบ้วนปากกันก่อนนะคะทุกคน มันฝาดมาก ก็เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะ อันนี้เราปีนเขามานะ อุ้ย ตรงนี้สูงมากเลยทุกคนดูดิ หน้าผาตรงนี้สูงมาก น้ำตกก็สวยนะ เดี๋ยวเราจะลองหาปูนะว่ามันจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวลองหาปู เฮ้ย มีดใครเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ อุ้ยเจอมีด เดี๋ยวเราเอาไปใช้ที่บ้าน บังเอิญมาก บังเอิญมากเลยนะ เปิดหินมาก็เจอเลย ไม่มีนะคะทุกคนไม่มีปูสักตัวเลย เรามาถึงห้างแล้วแต่เราไม่เห็นเลย ห้างนี้นะก็เป็นห้างที่เราเคยผ่านมานะทุกคนซึ่งมันสูงมากๆทุกคนเราเจอปู จับตรงตัวมันได้ใช่ไหมเนี่ย ได้แล้วทุกคนปูตัวใหญ่มาก เถาวัลย์ที่เรากินเข้าไปเมื่อกี้นะคะพอเรากินเข้าไปสักพักหนึ่งมันก็จะรู้สึกว่าคันปากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะบ้วนปากก่อน สู้ไม่ถอย วันนี้ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ เมื่อกี้เราก็พยายามขึ้นห้างแล้วนะห้างเมื่อกี้อ่ะแต่เราก็ขึ้นไม่ได้นะเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะฝนมันตกลงมาแล้วก็ทำให้ต้นไม้ลื่นมันก็เลยขึ้นไม่ได้นะก็เดี๋ยวเราค่อย ขึ้นอีกรอบนึงนะตอนนี้เราก็ก่อไฟไว้กองหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวกัน วันนี้เราไม่ได้เอาภาชนะที่จะหุงข้าว เราก็เลยจะมาหุงข้าว โดยใช้ถุงเท้านะคะทุกคน ก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง วิธีการนะคะเราก็จะเอาถุงเท้าของเรานี่แหละที่เราถอดเมื่อกี้นะเราก็เอามาชุบน้ำให้พอเปียกนะชุบน้ำให้พอเปียกแบบนี้เลยอะวันนี้อ่ะฝนตกนะข้าวของเราก็เลยเปียกหมดเลยนะคะทุกคน มันก็พอดีเลยมันก็จะได้สุกไวนะ เราก็จะเอาข้าวสารเนี่ยใส่เข้าไปในถุงเท้านี้เลยนะ นี่ได้แล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็มัดไว้นะคะ แล้วเราก็หุ้มไว้อีกทีนึง หุ้มไว้หลายๆชั้นเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาขุดดินนะ ขุดดินให้ลึกลงไปสักหน่อยนึง แล้วก็เอาข้าวนะ เอาลงไปฝังดิน แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาข้าวเนี่ย เอาไปวางในหลุม เราก็กลบไว้เลย กลบไว้ ไม่ต้องหนามากนะทุกคน เราก็จะเอาไฟเนี่ย มาจุดตรงที่เราฝังข้าวเราไว้นะ ที่เราฝังไว้ใต้ดินเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าข้าวที่เราหุงใต้ดินเนี่ย จะได้กินไหม จะกินได้ไหมนะคะทุกคน เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะมาทำกับข้าวกันก่อนนะ วันนี้เราก็จะทำเมนูข้าวคั่ว ใส่ใบส้มป่อยนะคะ แล้วก็ใส่ปูตัวเมื่อกี้นะ ที่เราใส่ปูตัวเมื่อกี้ที่เราจับได้นะ เราก็จะทำแกงในกระบอกไม้ไผ่นะ ใส่น้ำลงไปก่อน ให้เต็มเลยนะ ใส่เกลือ กะปิ ใส่ผงชูรส เราจะอธิบายเรื่องการหุงข้าวใต้ดินให้ฟังนะคะ เราใช้เป็นถุงเท้านะคะ ในการหุงข้าว จะเป็นการฝังไว้ใต้ดิน แล้วก็จุดไฟข้างบนนะ กลบไว้พอบางๆ แล้วก็จุดไฟข้างบน แล้วก็ให้ความร้อนข้างบนเนี่ยส่งลงไปด้านล่าง เพื่อให้ข้าวเนี่ยสุกนะคะ อุ๊ย ใส่พริกลงไป ตอนนี้นะคะ แกงข้าวคั่วใส่ใบส้มป่อยของเราเนี่ยมันก็เริ่มเดือดดีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไป โอ้โห สุกแล้วนะเนี่ย น่ากินมากเลยทุกคนดูดิ ก็เดี๋ยวเราจะเอาข้าวออกแล้วนะทุกคนเนี่ย ได้กินแล้วเนี่ย ข้าวของเราที่ฝังไว้ใต้ดินนะคะ ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันแล้วนะทุกคน หิวมากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวลองชิมดูนะ ไม่สุก มันไม่สุกนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็กินกินกินไปเถอะนะ เพราะว่าเราก็หิวมากเลยนะ เอ้ย แกงเราอร่อย แกงข้าวคั่วใบส้มปล่อยอร่อยมาก อร่อย จริง อันนี้อร่อยจริงนะเนี่ย ปูนี่มันออกไม่ได้แล้ววะ โอ้ ดูดิ ไข่ปูน่ากินมาก หวาน รสชาติมันหวานมากนะ เอาแล้วเลยเว้ยอร่อยดี อร่อยจริง ก็ปูที่ได้จากลำธารนะคะ รสชาติมันจะหวานมากนะ เพราะว่ามันเป็นปูธรรมชาตินะ อันนี้อร่อยจริงนะ เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็พอกินได้นะคะ ข้าวที่เราหุงจากถุงเท้าเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยสุกนะ แต่ถ้าเราหิวเนี่ยเราก็กินได้นะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นห้างอีกรอบนึงนะ รอบนี้ถ้าขึ้นไม่ได้เราก็จะไม่ขึ้นแล้วนะ รอบนี้ถ้าเราขึ้นไม่ได้เราก็จะเดินทางต่อแล้วนะ เพราะว่าเราก็ยังมีจุดหมายที่จะไปตามหาถ้ำกอลั่มนะคะ ตอนนี้เราขึ้นใกล้จะถึงแล้วนะ ได้แล้ว ข้างบนห้างนี้ก็ลมพัดเย็นสบายดีนะ บรรยากาศดีมาก แต่กว่าที่เราจะขึ้นได้เนี่ย ต้องใช้แรงเยอะมาก แล้วก็แขนขาเนี่ยถลอกปอกเปลือกไปหมดเลยนะ แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยตรงคางนี่ก็เป็นแผล พอดีว่าวันนี้ฝนมันตกนะ ก็เลยขึ้นยาก สักหน่อยนึง แต่ก็ไม่เกินความสามารถของเรานะ บนห้างนี้ก็มีกองไฟนะ ที่เขาขึ้นมาเอาขึ้นมาก่อไว้ คนที่เขาทำห้างนี้นะ ก็มีความพยายามสูงมากนะ ที่เขาเอาของเช่นไม้ทรายพวกนี้นะ เอาขึ้นมาถึงข้างบนนี้ได้นะ ก็ถือว่ามีความพยายามสูงนะ ต้องใช้ความอดทน ก็รู้สึกว่าห้างอันนี้นะ มันก็ไม่ได้แข็งแรงมากมายนะ เพราะว่าเราเวลาที่เราขยับตัวเนี่ย มันก็จะมีความโคลงเคลงโคลงเคลงนะ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวทำให้ดูนะ ห้างนี่มันก็อยู่ที่สูงนะ แล้วก็มันก็เป็นที่หลบภัยให้เราได้ในยามที่มีสัตว์อันตรายนะ แต่ถ้าจะให้นอนอ่ะ เราก็ไม่กล้านอนนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เราก็ลงมาถึงข้างล่างอย่างปลอดภัยนะ แต่ก็มีแผลถลอกเล็กน้อย จากนี้เราก็จะเดินทางกันต่อเพื่อไปตามหาถ้ำกอลั่มนะ ที่นี่น้ำสวย น้ำใสด้วย น้ำเย็นเจี๊ยบ มีเสียงฟ้าร้องดังคลืนคลืนเลยนะ ไม่รู้ว่าเย็นนี้ฝนจะตกอีกหรือเปล่า ต้นไม้ต้นนี้สวยมาก แล้วก็มันดูทรงพลังเหมือนกับว่ามันจะเป็นต้นไม้อาถรรพ์นะคะทุกคนดูดิ นี่ต้นผักกูดใช่ไหมนี่ไหนวะ เออ นี่ ผักกูดก็มีผักหนามก็มี ใช่ผักกูดใช่ไหม คน อันนี้ไม่ใช่ผักกูดนะคะ มันคือต้นเฟิร์นนะคะ ไม่ใช่ผักกูด ลักษณะมันจะคล้ายๆกันระหว่างผักกูดกับต้นเฟิร์นนะ บางทีมันอาจจะสับสนได้ นี่กินไม่ได้นะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันใกล้จะมืดเข้ามาเต็มทีแล้วนะคะทุกคน เราก็ยังตามหาถ้ำกอลั่มไม่เจอเลย ดังนั้นเราก็ต้องเร่งฝีเท้าแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะทุกคน อุ๊ย ต้นไผ่ลำใหญ่เบ้อเร่อเลย ดูดิ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ต้องรีบเดินทางไปยังจุดหมาย ไปกันต่อ คนคะเราเดินมาถึงถ้ำแล้วนะ นี่อาจจะเป็นถ้ำกอลั่มที่เราตามหาก็ได้นะ ตรงนี้มันมีรูด้วยนะ เดี๋ยวมันน่าจะเข้าไปได้นะ ข้างในมันอาจจะเป็นโพรงเป็นถ้ำ ไปดูว่าข้างในมีอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะ อุ้ยติด โอ๊ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ เดี๋ยวเรา เอ๊ะ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีนึงนะ เผื่อว่า ข้างในนี่เหม็นมากนะ ภารกิจตามหาถ้ำไอ้กอลั่มนะ ก็สำเร็จแล้วนะ เราก็ได้เจอกับถ้ำของกอลั่มนะ ซึ่งถ้ำของกอลั่มเนี่ยมันมีปากทางเข้าหลายทางมากเลยนะ เท่าที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะมี3ทาง ตรงนี้ทางหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้ทางหนึ่งแล้วก็ข้างบนนู่นอีก ทางหนึ่งนะ มันเข้าได้3ทาง เมื่อกี้อะข้างในอะพอเราเข้าไปสำรวจปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังออกมาจากในถ้ำนะ เราก็เลยไม่กล้าเข้าไปแล้ว เสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเสียงของกอลั่มนะ ซึ่งมันไม่อยากให้เราเข้าถ้ำของมันหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ไม่ได้สนิทกับมันนะ ต้องเป็นคนที่สนิทกับมันเท่านั้นนะถึงจะเข้าถ้ำมันได้นะ เดินมาเจอกับทางเข้าถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะคะ ตรงเนี้ยมีคนบอกว่ามันสามารถเข้าไปได้นะ ถ้าคนตัวเล็กๆ แล้วก็ข้างในมันจะเป็น รูใหญ่มากเลยนะ เราจะไม่เข้าไปแล้วนะ เพราะว่าเรากลัวว่าแผ่นดินไหวนะคะทุกคน เพราะว่า เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะ ก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ เราก็ต้องเฝ้าระวัง after shock อีก 2-3 เดือนนะคะ แล้วก็ ถ้าเกรงว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวอีกก็จะอาจจะทำให้ก้อนหินเนี่ย ทรุดตัวลงมาแล้วก็ มันอาจจะทับเราได้นะ ก็ตอนนี้เราก็จะขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ เพราะว่าอยู่ใกล้ก้อนหินใหญ่แบบนี้มันก็อันตรายนะคะทุกคน ก็สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของทิยาพาชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย